สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกล้วยฉาบรสปาปริก้า เมนูทำกินทำขายสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยนะคะ กรอบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับในการทอดกล้วยยังไงให้กล้วยไม่ดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกล้วยนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าแก่จัดนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีเกลือป่นค่ะ เราจะนำเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ ไปใส่ในน้ำแล้วก็คนให้ละลาย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการทำให้กล้วยของเราไม่ดำไม่คล้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดกล้วยนะคะ หัวท้ายออกค่ะ แล้วก็กรีดนะคะ กรีดลงไปนะคะเสร็จแล้วก็แกะเลยค่ะ พอดีกล้วยคุณแม่ก็สดใหม่นะคะ ก็จะมีความกรอบแล้วก็แกะง่ายนะคะ ก็นำกล้วยมาแช่ในน้ำไว้ค่ะ เพื่อให้กล้วยของเราไม่ดำไม่คล้ำนะคะ เวลานำไปทอดจ้ะ เดี๋ยวขอตัวแกะไปเรื่อยๆจนเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะกล้วยของเราก็ปอกเสร็จแล้ว เราก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะนำมาสไลด์เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นที่ขูดมะละกอนะคะ เขาจะมีที่สไลด์กล้วยด้วยค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะสไลด์เป็นชิ้นยาวๆก็ได้ค่ะ หรือจะสไลด์แบบเหมือนคุณแม่ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการสไลด์กล้วยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนค่ะ ค่ะ เราก็ทดสอบว่าน้ำมันร้อนหรือยังโดยการใส่กล้วยลงไป หรือจะเอาตะเกียบจิ้มลงไปนะคะ ถ้าตะเกียบมีฟองแสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ จากนั้นใส่กล้วยลงไปนะคะ ถ้าเป็นฟองใหญ่ๆอย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ฟองเขายุบลงก่อน เดี๋ยวเราค่อยคนค่ะ ไม่งั้นกล้วยจะเละนะคะ ค่ะ พอฟองเริ่มยุบนะคะ เริ่มมองเห็นกล้วยนะคะ เราก็จะคนหม้อนะคะ ก็คนเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้กล้วยของเราเหลืองแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงนะคะ ค่ะพอเราทอดมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตนะคะว่ากล้วยของเราใช้ได้หรือยัง เราจะสังเกตตรงกลางค่ะ จะมีสีเหลืองน้ำตาลหน่อยๆนะคะ อ่าได้ประมาณนี้เราก็เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อไล่น้ำมันแล้วก็ทำให้กล้วยของเรากรอบๆนะคะ อ่าแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบห้านะคะ แล้วก็พอครบสิบห้าเราก็ตักออกได้เลยค่ะ เราจะเอาเหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเหลืองข้างนอกอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะกล้วยของเราก็เย็นดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาคลุกผงปาปริก้านะคะ อันนี้เป็นผงปาปริก้านะคะที่ใช้ค่ะ กล้วยประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ เราก็จะทยอยใส่ผงปาปริก้าลงไปประมาณ ห้าถึงหก ช้อนชาค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมแพ็คใส่ถุงใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้ากล้วยฉาบรสปาปริก้าของเราจะได้กรอบๆน่ารับประทานค่ะ ก็เป็นเมนูทำกินทำขายสามารถสร้างอาชีพได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ